ครับผม
แต่ว่าคือถึงบทบาทจะเปลี่ยนไปแต่การทำงานด้วยกันมัน
รู้สึกง่ายขึ้นด้วยซ้ำครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนคุยกันง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้แบบว่าอย่างที่บอกครับ
ง่ายขึ้นเนี่ย
space ให้การสำคัญที่สุดระหว่างชีวิตคู่ครับเอ้ยการทำงานร่วมกันคู่ครับใช่
ชีวิตคู่
คำคำว่า
ชีวิตคู่ เออเราก็เรียน
คำว่าสเปซให้กันนี่คือยังไงคะ
ครับ ก็แค่สแค่แค่ space นะครับ
คือหมายถึงว่าเราต้องแบ่งพื้นที่ให้ชัดเจนเหรอหรือว่ายังไง
มันคือมันคืออะไรนะมันมันแค่แบบความสบายใจทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายปะใช่ใช่แบบ
ไม่แน่ใจ มันคือจริงๆผมก็ง่ายๆแหละ
ผมก็ง่ายๆเออ
ง่ายง่ายง่ายๆแต่มีอะไรอ่ะ อ๋อ คือต้องง่ายๆแบบแบบแบบที่เขาชอบด้วยพี่นึกออกไหม
อืม
ง่ายๆแบบแบบที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็คือแบบเขามีสไตล์ของตัวเอง
อ่ะเราก็รู้เราก็รู้ว่าเขาชอบอะไร
เราก็รู้เราเราก็รู้เราก็เลยแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราจะมี space ให้เขาแบบเราจะไม่ไม่ไม่มากไปกว่าไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้อะไรประมาณนี้
อย่างอาทิอาทิมีแบบว่าแบบว่าเรารู้ว่า
อาทิเช่น ครับ
ถ้าให้เขาทำแบบเนี้ย ซีไม่ทำ
อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นบอกว่า อย่างเช่นบอกว่าเอ้ยซีถ้าเกิดสมมติว่าอ่าอุ้ยนึกก่อนแป๊บนึงนะ มันมีอ่ะ มีไหมที่นึกออก
ที่ที่เรารู้อยู่แล้วว่าสมมติมีมีคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เรารู้อยู่แล้วว่า
ไม่นึกไม่ออก
ซีไม่ทำแน่นอน มีไหม
มีแต่พูดไม่ได้
อืมอ่า
งั้นไม่มีดีกว่าพี่
นี่แต่เขาดูเหมือนแบบว่าอะไรวะยังคิดไม่ออกอยู่ว่าหมายถึงอะไร
มันมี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 ผมผมก็มีผมก็มีใช่
ก็คือต่างคนต่างรู้จักนิสัยใจคอกัน
แต่ ใช่ใช่ว่าแบบว่าว่าคนนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราก็จะไม่ทำสิ่งนั้นใช่ใช่เพราะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อย่างอย่างมีไหมอย่างบางคนบอกว่าไม่ชอบให้ตะคอกเงี้ย
เรา
เป็นไหมหรือว่าซีรู้ไหมว่า
ซีเฉยๆการการการที่ผมวีนมาก ใช่ซีจะนั่งเฉยๆนั่งยิ้มแล้วผมผม วีนเลยอ้าวอะไรอย่างเงี้ยซีก็จะเฉย
หรือมีไหมที่แบบเขาไม่ชอบให้เราทำแบบเนี้ยซีรู้ไหมว่า
ๆมีมีมีแต่ตอนนี้หายแล้ว
หมายถึงคีนคีนไม่ใช่
พอบอกได้ไหม
อุ้ยผมลืมไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นแหละครับพี่ปล่อยไปเถอะพี่เรื่องผ่านมานานแล้ว
คือคือเรื่องเรื่องอะไรอย่างงี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยใส่ใจมากเท่าไหร่ผม
เออไม่ไม่ค่อย
อ่า
ผมไม่ชอบ
อันนี้อันเรื่องเรื่องแบบเนี้ยไม่ค่อยใส่ใจก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ <laughs> มันไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจอะเล็กๆน้อยๆบางที
จริงเหรอ
ใช่ผมไม่
ใช่ใช่
คือคือโดยปกติเขาจะเป็นคนแบบชิลแบบ
ไม่ไม่ใส่ใจ
ใช่เอารู้แล้วเรื่องหนึ่งพูดได้เพราะมันชิลเกินบางที จนจนบางทีผมรู้สึกว่ามันชิลเกินไปนะอะไรซึ่งแต่เวลาทำงานเขาจะไม่ชิลเกินไป
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่ะคือคือเหมือนเขาแบบเขาจะรู้รู้ตัวเองว่าอะไรคือไม่ชิลเกินไปเพราะว่าผมบอกผมไม่ชอบอะไรที่มันทำให้ชิลเกินไป มันมันต้องมีความแบบจริงจังอ่ะแล้วผมคนจริงจังเกินไป
อืม
อืม
แล้วนี่ชิล
แล้วส่วนเขาก็คือชิลเกินไป
เกินไป
จริงเหรอตอนแรกพี่นึกว่าซีน่าจะเป็นคนแบบจริงจังแล้วเราเป็นคนแบบชิลอะไรเงี้ย
โอ้โห คน
จริงจังบางเรื่องเฉยๆครับใช่
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะชิลครับผมก็จริงจังไปทุกเรื่องผมก็เลย
อืม
เรื่อง
ต้องลดความจริงจัง
เรื่องที่แบบว่าผมคิดว่าไม่ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นผมก็ไม่ไม่จริงจังอะไร
อืม ใช่
แต่คือเขาจะจริงจัง
ใช่
สักทุกเรื่องครับ
ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลยเหรอ
ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องทุกเรื่อง
อย่างเวลาที่แบบโอ๊ย อันนี้คือเขา จริงจังเกินอะไรอย่างเงี้ยเราทำยังไง
มี
ก็ก็มีบ้างก็มีบ้างก็มีบ้าง
มีครับมีมี
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เราก็เออเราเราก็ปรับให้เขาเพราะเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
เพราะเราเป็นแบบ
ใช่ใช่
ใช่
เออก็คือ
เออเราก็เราก็ทำได้เราก็ไม่เป็นไร
แต่ผมว่าผมผมผมชิลขึ้นเยอะแล้วนะ ไหม
อืมชิลขึ้น
ชิลชิลขึ้นเยอะละ
แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องปรับจูนเข้าหากันเพราะว่าหมายถึงว่า
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ใช่มันก็ต้องรู้ด้วยว่าแบบเขาชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่าง
อืมแล้วก็
คืออันไหนเราทำได้เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ทำไปเพราะเราก็ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่
เผลอๆเราทำไปปุ๊บเขาก็ happy ด้วยอะไรเงี้ย
ทุกอย่างก็ก็ดีขึ้นด้วย
เราปกติใครยอม
ซียอมไหม
ฮะอะไรอะไรครับ
ซียอม
ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเขาอาจจะยอมแบบไม่รู้ตัวพี่เขาถามว่าปกติใครยอม
อืม
อ๋อผมก็ยอมเพราะผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรใช่
เออน่าจอยจอยไป
เออเราก็ทำได้เรา ทำได้เขาโอเคก็
แต่ถ้าเกิดเรื่องมีเรื่องนึงที่เขาไม่ค่อยยอม
แฟร์แฟร์
คือเกม
ไม่ใช่ไม่ใช่มีเรื่องแต่บอกไม่ได้เรื่องที่เขาไม่ยอมแต่ว่า
อ่าโอเค
ต้องบอกแล้วเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดสมมติว่าอะไรเขาคิดว่ามันมันแบบว่าตรงนี้แหละเขาจริงจังอะไรเงี้ยเราต้องมีหลักฐานพร้อมเหตุผลรองรับแบบแน่นหนาเขาถึงจะเข้าใจ
อ่า
อะไรแบบนี้ใช่
ก็มีบางเรื่องแต่ถ้าสมมติว่าแข่งกีฬากันจะยอมหรือเปล่า
ใช่ ยอมให้อยู่แล้วครับ
ใครยอมคะ
ไม่กีฬากีฬาเหรอไม่ว่าเกมหรือกีฬาผมไม่ไม่เคยจริงจังกับมันเลยนะ
คืออะไร
starlympic นี้เราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
จริง
อ่ะอันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้ใช่
คือ คือเข้าร่วมไหมเข้าร่วมแต่แต่ว่าก็วิ่งเต็มที่ให้มันสนุก
อ่า
แต่เราไม่เคยไปเครียดกับมันครับ
ใช่ครับ
คือคือคือถ้า โดยปกติคนเล่นเกมเขาจะต้องจริงจังกับการที่แบบ
ต้องชนะ
เออต้องชนะไง
เออ ผมไม่
เขาเรียกเอาสนุกเขาเรียกเอาสนุก
ผมแล้วสนุก
นั่นก็ดีนะ
ใช่
enjoy กับชีวิตดีนะพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ผมไม่เคยเครียดกับการเล่นเกมเลย
เป็นอย่างนี้คือแบบ มันมีความคุณเครียดเรื่องอะไรอ่ะ
เครียดเรื่องอะไรอ๋อ
มีมีเคยมี
มีเรื่องเครียดบ้าง
เรื่องเครียดเครียดเครียดแค่แบบว่าสอบเรื่องงานอะไรแค่นี้ใช่
ใช่
อ๋อเอ้ยก็เป็นคนใช้ชีวิตจริงจังดี
เออ
ใช่
ก็จริงจัง
ส่วนเรื่องนี้คือจริงจังทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
อืม
ใช่ ไม่ดูไม่เหมือนใช่ไหม
เลยเหรอ เออเลยเหรอ
ดีแล้วพี่คิดงั้นไปดีแล้วพี่ใช่
คือดูดูเหมือนว่าเราเราจะเป็นคนดูเหมือนง่ายๆแต่จริงๆก็ไม่
โอ้ไม่เลยครับผมนี่สุดยอดเลยล่ะพี่
คือเรื่องของความจริงจัง
อุ้ย แต่
ใช่มันไม่ค่อยดี
ถ้าอย่างนั้นคือเป็นคนสองคนที่ขั้วต่างกันมากเหมือนกัน
ใช
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยต้องแบบจูนนิดนึง
่ ใช่ จูนไม่นิดจูนเยอะ
จูนจูนจูนหน่อยจูนหน่อยใช่
จูนเยอะเลยครับใช่จูนเยอะเลย
แต่เก่งมากเลยนะที่แบบคุณเล่นกันมาสามเรื่องด้วยการที่แบบจูนกันมาถึงตรงนี้แล้วมันดู smooth มันดูเป็นคู่กันที่แบบเออแบบ
ไม่ค่อยเห็นดูเหมือนแบบจะ
แฟนเออมันมันชอบอะไรเงี้ยเออ
อ๋อจะจิกจะตีใช่ไหม
เออ
อ๋อ
เออคือบางคนเขาจะมีแบบ
คือ
อุ้ยพี่ขนาดตอนนี้คุยกันคุยกันรุนแรงอ่ะ ซียังขึ้นเสียงน้อยมากเลยพี่แทบจะไม่เรียกว่าทะเลาะกันเลยอ่ะ
เออผมเป็นคน ผมคือผมไม่เอาตรงๆผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนที่ชอบทะเลาะ
ใช่
คือเรื่องไหนได้ผมยอมผมก็ยอม
เฮ้ยคุณดูเป็นคนที่ไม่ควรมีคนเดียวในโลกอ่ะ
แบบ
ใช่ใช่
สี
ใช่
เออจริงๆผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผม
เออใช่ไหมคีนไม่ควรมีคนเดียวในโลก
ใช่ครับก็ดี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 
เออคือก็อยากอมยิ้มนะคุ้มผิวนะเราอะ
ก็ดีนะตอนนั้น
เสียงในหัวเราพูดว่าอะไรตอนนี้อะ
น่ารักจังเลย
โอ้พี่แซวเก่งมากเลยอะ
จริง
สมองพี่มีแต่คำว่าสองวายไม่ใช่
เคยบอกไหมเคยบอกไหมเวลาที่เขายอมหรือเขาทำอะไรให้เคยบอกไหมว่าเออ
เคยบอกก็บอกตลอดเออขอบคุณนะที่ที่
ว่า
อืม
ฟังกันอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดว่าน่ารักจังอะเมื่อกี้เราพูดว่าน่ารักจัง
เฮ้ยบอกบอกว่าเก่งน่ารักจังนี่หล่ออะไรก็บอกบอกตลอดใช่
อืม
แล้วแล้วแล้วซีเคยบอก เคยบอกไหมเวลาที่แบบเขาทำอะไรให้หรือแบบ
บอก ก็ขอบคุณนะอะไรเงี้ยจะมีอยู่แต่
เอ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะใช่
ขอบคุณนะ
ว่าจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบพูดแบบน่ารักจังอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
อ่าใช่ใช่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยซึ้ง
อืมแต่อยากพูดไหมอยากพูดจริงๆเสียงในหัวก็แบบเหมือนกันนะน่ารักจังอะไรเงี้ย
ฮะ ก็มีบ้างแต่ว่าเราไม่พูดมา
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
ๆใช่
อยากเห็นอ่ะ
อยากพี่เราอยาก
ไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่ใช่
เลยเนี่ย
อยากเห็นเขาพูดอ่ะเวลาเขาพูดมันคือแบบว้าวมากนะ
อ่ะ
เออไหนสักนิดไหม
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
สามสองหนึ่ง
น่ารักจัง
มองพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ พี่อะอยาก
ไม่เอาผมไม่พูด
ไม่ใช่พี่อะอยากให้
ผมไม่พูดพร่ำเพรื่อ
พี่อะอยากให้ซีอะชมพี่อยู่
ใช่ใช่
จริงเหรอ
แล้วแต่ว่าไม่ได้ไง
อ่า
เออ
เออ
ผมไม่พูดพร่ำเพรื่อ
เออ
อ่า
ฟังครั้งเดียว
คือตอนนั้นที่พูดอ่ะมันฮือฮาเลยนะทุกคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
เออ
ครั้งที่แล้วเหรอครับ
ใช
เสียงในหัว่ก็
เออ
จำได้ยัง
มันได้เป็นเสียงในหัวเลย
อ่า
เสียงในหัวมันจะออกมาบ่อยไหม
ช่วงหลังๆก็บ่อยอยู่
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่จาว่าโดนไหม
เออ
ว่ายังไงอ่ะ
เออ
อะไรฮะ
อาทิอาทิ
อาทิอาทิโอ้ยพี่พี่ชอบให้ผมพูดจังเลยเนี่ย
อ่า
พี่ชอบอยู่แล้ว
เนี่ย
เออเมื่อกี้ก็เสียงในหัว
พี่ชอบ
มันอาจจะไม่ใช่แค่พี่ที่ชอบ
เออพี่ชอบอยู่แล้ว
อ่า
คนข้างๆก็อาจจะชอบที่
พี่อยากไหม
อืม
ให้พูดดูเบียดนะเราดูเบียด
เขากรี๊ดหนักมากนะวันนั้นอะ
เออ
จริงเหรอใช่
ที่เขาได้ยินอะ
คิดอะไรพี่
ผมไปย้อนดูอยู่
ที่สัมภาษณ์วันนั้นอะเธอ
ดูดูกี่รอบ
ใช่
อ๋อ
วันที่เขาพูดอะ นักข่าวกรี๊ดหนักแล้วเธอกรี๊ดหนักกว่าค่ะ
เออ
เออเหรอ ครับผมต่อเลยพี่
เออ เวลาเราเขินเราก็น่ารักเนาะ
ไม่ครับผมไม่ได้เขิน
น่ารักไหม
คนเขินก็มักจะน่ารักตลอดแหละครับ
เออเออตัวเล็กตัวน้อย
ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบชอบ
ชอบ ชอบใคร
ชอบอะไร
หืม
ไอ้นี่มันจะเล่นกับ
โอ้พี่ชอบชงพี่พี่ชงเก่งเหมือนกันนะ
เออไม่มีพวกเราคุยกันปกติเลยนี่สัมภาษณ์ปกติ
เราคุยกันปกติเลย
เออ
เลยปกติเลยไม่มีใครชงอะไรเลย
เออ เพราะว่าเราปกติไม่ค่อยเห็นไง
เออ เออ
เห็น
นานๆจะเห็นที
เออ
เออ
ใช่
เนี่ยแต่นะพี่ก็ไม่ได้เจอซีนานแล้วนะ
สักพักหนึ่งแล้วนะ
เออก็นานเหมือนกันนะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม แต่รอบที่แล้วเห็นไปแล้วไง
แต่มันก็นานแล้วไงเกือบเดือนแล้วอ่ะ
ก็นานแล้วไงก็นานๆเห็นทีไง
เออบางทีก็โหยหานิดนึง
นี่นี่นี่เล่นตัวแล้วนี่
เออ โดยปกติเป็นใครเป็นคนแบบเขินมากกว่ากันเป็นคนขี้เขินมากกว่ากันในสองคน
อืม มันมันเรียกว่าเขิน ผมอาจจะเขินแบบขี้อาย
อ่า
เออ
เมื่อก่อนจะเขินขี้อายมากแบบว่า
ไม่คิดเป็นอะไรอ่ะ
เออแต่แต่คีเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเขินอะไร
แต่ที่อาย
อ่
ต้องลองถามเขา
อ่
า
ดู
าอะไรที่ทำให้คีนเขินได้บ้างอะ
อย่างเช่นเมื่อกี้
ผู้ชมเหรอ
ไม่รู้
ถูกมาก
อยากรู้อะว่าอะไรที่ทำให้คีนเขินได้บ้าง
เออน่ารักจังอะไรเงี้ยเออ
ยอม
เขินยังไม่ดีกว่า
อืม
อ่ะยัง
อ่ะยังอ่ะเขายังไม่เขินเลย
ยัง ไว้รอบหน้านะครับ
อ่ะ
เอ้ย
โอเคโอเค
อะไรที่ทำให้ซีเขินได้
เวลาคนเยอะๆชมเขา ว่าเอาสมมติว่าเขาบอกว่า สมมติว่าคนบอกว่าเขาหล่อเขาบอกว่า หล่ออยู่แล้วอันนั้นคือเขาเขินแต่เขาจะมากลบเกลื่อนใช่
อ่าแบบโอ้เรารู้ใช่ไหมหรือแบบ
อืมอืม
โอ้ยเนี่ยเขาเขาชี้นะผมผม
โอ้เออใช่ใช่แบบหลังๆมานี้
ผมชมเขาบ่อย
สังเกตตัวเองอยู่เวลาเพื่อนแซวหรืออะไรอะเวลาผมเขินแล้วผมจะพูดออกมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยอู้หล่อหล่อ
กบเกลือน
ใช่ใช่
อยู่แล้วแล้วก็ไปนั่งยิ้มคนเดียว
เออจะชอบยิ้มคนเดียวด้วย
ใช่
แล้วคือเรื่องแล้วเวลาที่คนพูดบอกว่าซีไม่ควรมีคนเดียวในโลกเขินนะคะ
น่ารักน่ารัก
ชีไม่เคยมีคนเดียวในโลก
ไม่ควรไม่ควร
ไม่ควรมีคน
ไม่ควรมีคนเดียวในโลกอ๋อ
เออ
ไม่ไม่เขินละ ไม่เขินละเพราะว่าไม่รู้
น่าจะไม่เขิน
ถ้าไม่เขินจะแสดงว่าอะไรไม่ได้ยิน
หรืออาจจะแบบฟังไม่ชัด
มาไม่จ้า
เออ
อืม
ใช่
อ้าวแปลว่าเราไม่เคยทำให้เขาเขินได้เลยเหรอ
เคยพี่ เคยเคยเคย
จริงเหรอ ทำยังไงอ่ะ
ผมไม่บอกหรอกมันเป็นเรื่องของคน
มันเป็นทริคมันเป็นทริค
ทริคใช่ใช่ใช่
เออเหรอ คือต้องเป็นแบบอารมณ์ชมบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับชมเลย
เอออุ้ย อยากรู้เลยอ่ะ
ไม่บอกหรอกของนี้เป็นความลับของคนเนาะ
ใช่ความลับระหว่างเราสองคน
เออ
อ่ะให้ฝากคู่เรานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์จะ on แล้ว
ก็ขอฝากซีคีนกับเอ่อซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน
ได้ครับ
Head to Head ครับผมเอ่อ on air ทุกวันอาทิตย์ ตอนแรก on air วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ ครับผมทางช่อง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และทาง True Vision Now ครับ
อ่า
ใช่ครับอ่า
เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะแค่นั้นไม่พอ อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่งนะครับก็มีงานไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head the First Round นะครับในวันอาทิตย์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับที่ Cinema สิบห้า เอส เอฟ World Cinema Central World ชั้นเก้านะครับผม
แต่ว่ากดบัตรกันที่
กดบัตรวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับทาง Thai Ticket Major ทั้งออนไลน์และก็ on-site นะครับเวลา สิบโมงเป็นต้นไปนั่นเองทุกสาขาเลยนะครับ
เออไปเจอกันค่ะ
เจอกันนะครับ
โอเค
เจอกันครับ